สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่าน สมัคร Bitkub นะครับ เพื่อเข้าไปเทรด Bitcoin นะครับ แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนนี่ Bitkub เขา ก็เปิดรับสมัครปกตินะครับ แต่ตอนนี้นี่รู้สึกว่าช่วงที่ราคา Bitcoin ครับ แต่ก่อนราคา Bitcoin อยู่ประมาณ 180,000 นะครับ ปัจจุบันนี้พุ่งขึ้นนะครับ ไปเป็น 2 ล้านนะครับ 2 ล้านแล้วก็ลดลงมานิดนึงนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 1 ล้านกว่าๆนะครับ 1,700,000 นะครับ ซึ่งราคามันขึ้นแบบนี้มันทำให้เว็บ Bitkub นะครับ เคยล่มครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็เขาก็เลยปิดปรับปรุงนะครับ ไปประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ไม่รับสมาชิกใหม่นะครับ ทีนี้นะครับเขาก็เปิดรับสมัครเรียบร้อยนะครับ วันนี้วันที่ 29 เมษายน 2564 นะครับ ผมลองเข้าไปดูแล้วเขารับสมาชิกแล้วครับ แต่ว่า ขั้นตอนของการยืนยันตัวตนก็จะค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ เราสมัครได้ปกติแต่ใช้เวลายืนยันตัวตนนานนะครับ ทำไมถึงต้องยืนยันตัวตนนะครับ ถ้าสมัครไปแล้วนี่เราไม่ยืนยันตัวตนว่าเป็นคนจริงๆนะครับ เขาก็จะไม่ให้เราเข้าไปเทรดในเว็บของเขานะครับ ก็คือเข้าไปทำธุรกรรมอะไรยังไม่ได้นะครับ ก็คือเทรดขายซื้อขายเหรียญยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาต้องให้คนนะครับ เป็นคนยืนยันว่า เป็นตัวจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาสมัครนะครับ อันดับแรกไปที่เว็บ Bitkub นะครับ เมื่อไม่กี่วันนะครับ ผมเห็น Bitkub นะครับ ไปโผล่ที่ช่อง 7 นะครับ โฆษณานะครับ แสดงว่าความน่าเชื่อถือนี่ค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวสมัครสมาชิกนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับปึ๊กเข้าไป เขาก็บอกว่าสามารถเปิดบัญชีได้เป็นปกตินะครับ แต่ก็ มีคนสมัครจำนวนมากก็การยืนยันตัวตนอาจจะล่าช้านะครับ ตกลงนะครับ เราก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่จะใส่อีเมลเข้าไปให้ทุกท่าน เข้าอีเมลรอเลยนะครับ เข้าไปยังอีเมลนะครับ รอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะส่งอีเมลมาหาเรานะครับ จากนั้นเราก็กรอกอีเมลที่เราเปิดเข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับล็อกอินเข้าไปนะครับ จากนั้นรหัสผ่าน 2 อันนะครับ ให้กรอกรหัสผ่านที่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเวลาเราฝากเงินเวลาถอนเงินเนี่ยมัน ถ้ามีคนล็อกอินของเราเข้าไปเงินเราจะหายนะครับ ทดสอบดูนะครับรหัสผ่าน ปลอดภัยนะครับ โอเคนะ ยืนยันอีกทีครับ แล้วก็สมัครครับ กดสมัครเข้าไปนะครับ ปึ๊บเข้าไป แล้วก็อ่านดูนะครับ เงื่อนไขต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าเข้าใจแล้วก็กดที่ฉันยอมรับแล้วก็สมัครนะครับ สมัคร Bitkub นะครับ ก็จะเข้ามาครับ มาหน้านี้นะครับ ยืนยันอีเมลของคุณนะครับ ตัวนี้นะครับ กดยืนยันอีเมลของคุณนะครับ แล้วก็ ใช้งานอีเมลนี้นะครับ คือเขาให้ตรวจสอบดูว่าอีเมลที่เรากรอกเข้ามานะมันถูกหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันจะใช้ในการล็อกอินในครั้งหน้านะครับ ใช้อีเมลนี้นะครับ ทีนี้เขาบอกว่ากรุณาเช็คอีเมลนะครับ ก็มาที่หน้านี้ครับ มีครับมาแล้วครับ bitkub.com นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปในอีเมลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในอีเมลอยู่นะครับ ครับ verify email address นี่ครับ มันจะเป็นหน้านี้นะครับ มีอันเดียวนี่นะครับ ให้กดครับ verify ครับ คือยืนยันอีเมลครับ ว่าเป็นของเราจริง ๆ นะครับ กดมันจะเด้งขึ้นมานะครับ โปรดยืนยันนะครับ คลิกยืนยันอีกทีนะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เราสมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยนะครับ มันจะอยู่คนละหน้านะ ตัวนี้คือหน้าที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนหน้านี้คือหน้าอีเมลนะครับ เราคลิกยืนยันปุ๊บมันเด้งมาหน้านี้ใช่ไหมครับ ที่เรากดยืนยันนะครับ เขาก็จะให้เราเข้าสู่ระบบนะครับ หน้าเดิมที่เราเคยสมัครเราก็ปิดไปได้นะครับ เพราะว่าเรายืนยันอีเมลเสร็จแล้วนะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปด้วยอีเมลเมื่อกี้ครับ เข้าสู่ระบบครับ นี่คือเราเข้ามาสู่บัญชีของเราเรียบร้อยนะครับ ก็ทีนี้นะครับ เราจะยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ซื้อขายก็จะยังค่อนข้างจะมียอดจำกัดนะครับ ก็คือเขาจะจำกัดจำนวนนะครับ ถ้าเราไม่ยืนยันตัวตนนี้มันอาจจะมีปัญหาในการเบิกถอนเงินหรือว่าการซื้อการขายนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ ก่อนที่ท่านจะดำเนินการต่อไปนะครับ ให้ท่าน นี่ครับ มาดูครับการยืนยันตัวตนนะครับ เพิ่มบัญชีธนาคารแล้วก็ตั้งค่า Two Factor นะครับ ท่านต้องทำขั้นตอนเหล่านี้ให้เสร็จสิ้นนะครับ ท่านถึงจะสามารถเทรดนะครับ เทรดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองยืนยันตัวตนให้ดูนะครับ ในที่นี้ผมเคยมีบัญชี Bitkub อยู่แล้วนะครับ ผมจะแค่เข้าไปให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามันทำยังไงนะครับ แต่ผมจะไม่ขอยืนยันอีกทีนะครับ เพราะว่าผมมีบัญชีเดียวนะครับ ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ผมจะไม่สมัครซ้ำนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นสแปมอีกนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเรายืนยันตัวตนนะครับ ผมจะลองยืนยันตัวนี้ดูก่อนนะครับสำคัญนะครับ เราต้องทำให้เสร็จทั้ง 3 ขั้นตอนนะครับ มันถึงจะสามารถดำเนินการซื้อขายได้นะครับ หากเราอยากดูนะครับ อยากดูราคาของ Bitcoin ว่าตลาดซื้อขายมันเป็นยังไง เรายังไม่ต้องยืนยันก็ได้นะครับ เรามาดูได้นะครับ ตรงตลาดซื้อขายตรงด้านบนนี้นะครับ กดลองดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาให้ดูใหม่นะครับ นี่คือเราก็จะมาที่หน้าของการซื้อขายนะครับ เหรียญก็จะมีให้เลือกด้านขวามือนะครับ Bitcoin Ethereum XRP นะครับ เราก็ลองคลิกดูแต่ละเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ ตัวนี้คือดูราคาได้นะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับ ผมจะลองไปยืนยันตัวตนนะครับ ให้กดที่ Bitkub นะครับ กดที่ Bitkub ที่อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ กดที่ไอคอนด้านบนนะครับ เพื่อกลับมาหน้าแรกนะครับ ตัวนี้ครับเราต้องทำให้เสร็จนะครับ กดที่ยืนยันตอนนี้นะครับ กดปึ้งเข้าไปนะครับ เลือกประเภทการยืนยันตัวตนนะครับ ว่าเราจะ ยืนยันตัวตนแบบไหนนะครับ แล้วก็บัญชีส่วนบุคคลนะครับ นี่นะครับปึ๊กเข้าไปคลิกเข้าไปนะครับ ซึ่งบัญชีมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ระดับนะครับ ที่จริงบอกว่าระดับ 3 นะ แต่ที่จริงคือระดับ 0 ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 นะครับ ระดับ 0 คือตอนนี้เรายังอยู่ในขั้นตอนการยืนยันอีเมลนะครับ คือยืนยันเมลแล้วปุ๊บนี่ฝากเงินเข้าได้0 บาทนะครับ ถอนเงินก็ไม่ได้นะครับ ฝากเหรียญสูงสุดนะครับ ถอนเหรียญสูงสุด0ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องยืนยันตัวตนนะครับ อย่างน้อยก็ขอให้ผ่านใน ระดับที่1นะครับ ระดับที่1นะ เพราะว่าถ้าผ่านในระดับที่1นี้เราจะสามารถฝากเงินตามนี้นะครับ ตามยอดจำนวนที่เห็นนี้นะครับ หากเราเทรดแล้วเราได้กำไรเยอะเรารวยนะครับ เรามีเงินเยอะเนี่ยเราอยากฝากเยอะขึ้นนะครับ เราก็ค่อยยืนยันใน ระดับที่2นะครับ แล้วก็ถ้าอยากฝากเยอะขึ้นอีกนะครับ ก็ ยืนยันในระดับที่3ให้เสร็จ แต่ในที่นี้นะครับ ผม ขอแค่ในระดับที่1ก็พอนะครับ เพราะว่าเงินประมาณ2ล้านบาทนะครับ เพราะว่าระดับที่1นะครับ ก็น่าจะเหลือเฟือเลยนะครับ เพราะว่าเขาจำกัดแค่ว่าฝากเงินสูงสุดได้2ล้านบาทนะครับ1ล้านถึง2ล้านบาทต่อวันนะครับ ต่อวัน เพราะฉะนั้นเรามีเงินอยู่4ล้านแล้วก็ฝาก2วันก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นระดับที่1ก็น่าจะเพียงพอนะครับ ยกเว้นท่านรวยพันล้านก็ระดับ2ระดับ3ไปนะครับ เดี๋ยวจะลองยืนยันนะครับ เดี๋ยวจะลองยืนยันในระดับที่1ให้ดูนะครับ กดที่คำว่ายืนยันนะครับ ข้างล่างนี้นะครับ หากไม่ยืนยันก็จะเทรดไม่ได้นะครับ การยืนยันระดับที่1จะดำเนินการตามคิวนะครับ ซึ่ง ก็จะทราบผลภายใน30วัน ถามว่าการยืนยันระดับนี้มันสำคัญยังไงนะครับ เวลาเรายืนยันปุ๊บนี่เป็นการบอกว่าเรานี่เป็นคนจริงๆนะครับ ที่จะเข้ามาเทรดในเว็บของเขามีตัวตนจริงนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเรายืนยันไปแล้วนะครับ ทาง Bitkub นะครับเขาจะเป็นคนตรวจสอบนะครับ ไม่ใช่ระบบตรวจสอบนะ เป็นคนจริงๆนะครับ มาตรวจสอบบัญชีของท่านมาดูเลขประชาชนนะครับ สมัยที่ผมสมัครนะครับ สมัครใช้ Bitkub นี่ การยืนยันตัวตนจะมีเจ้าหน้าที่ของเขาโทรมานะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็เตรียมตัวรับโทรศัพท์ด้วยนะครับ มันมีเจ้าหน้าที่โทรมาด้วยนะ แต่บางทีอาจจะไม่โทรก็ได้นะครับ ตัวนี้แล้วแต่นะครับ ถ้าเอกสารเราเพียงพอเขาก็จะไม่โทรมานะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ตอนของผมนะครับเขาโทรมาหานะครับ เพื่อยืนยันว่าเราทำกิจการอะไรนะครับ แล้วก็เขาก็จะโทรมาถามเรานะครับ ผมขอคลิกดำเนินการต่อนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาหน้าใหม่นะครับ มันขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็เลือกเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ ถ้าเป็นต่างชาติก็เลือกตัวนี้นะครับ คลิกนะครับ คลิกปุ๊บ กดยืนยันนะครับ แล้วก็ถัดไป นะครับ จากนั้นท่านก็กรอกครับกรอกข้อมูลทั่วไปครับ ชื่อภาษาอังกฤษนามสกุลครับ ภาษาอังกฤษ ชื่อภาษาไทยนะครับ นามสกุล วันเดือนปีเกิด เป็นข้อมูลทั่วๆไปนะครับ เบอร์โทรนะครับ จากนั้นนะครับ ท่านก็สมมุติว่านะครับ สมมุติว่า ท่านกรอกเสร็จไปแล้วระดับนี้นะครับ แต่ท่านยังไม่มีข้อมูลเลขบัตรประชาชน หรือยังไม่มีข้อมูลอะไรสักอย่างนะครับ ก็คือมีไม่ครบนะครับ ก็คือจำสมมติว่าบัตรประชาชนไม่อยู่กับตัวนะครับ ท่านกรอกแค่ชื่อสกุลอะไรไปแล้ว ท่านเสียดายนะครับ เข้ามาข้างหน้านี่ ท่านมายืนยันที่ระดับที่1นี่ท่านไม่อยากกรอกซ้ำอีกนะครับ ท่านก็กดที่ปุ่มบันทึกก่อนนะครับ อย่างเช่นนี่ผมกรอกชื่อกรอกอะไรพวกนี้ไปนะครับ ที่เท่าที่ผมดูนะ จากนั้นก็กดบันทึกไว้นะครับ มันจะจัดเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้ก่อนนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็คือท่าน เมื่อท่านคลิกที่ยืนยันระดับตัวนี้มาอีกนะครับ มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็มากรอกข้อมูลส่วนที่เหลือต่อได้นะครับ แต่นะครับสำคัญนะครับ ท่านต้องยืนยันรหัส OTP นะครับ ก็คือกรอกข้อมูลเข้าไปกรอกเบอร์โทรเข้าไปปุ๊บนี่ ยืนยันนะครับ ก็คือเขาจะส่ง SMS มาหาโทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้นี่เขาต้องการรู้จริงๆว่าเป็นคนนะครับ กรอกครบก็กด ถัดไปนะครับ ทีนี้ผมยังไม่กรอกก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับ หลังจากเมื่อกี้นะครับ เรากรอกข้อมูลทั่วไปเสร็จแล้ว แล้วก็กดที่ปุ่มถัดไปนะครับ ถัดไปเสร็จแล้วก็จะมาสู่หน้าจอของการยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งการยืนยันตัวตนนี้นะครับ ทุกท่านจะต้องทำการ ถ่ายรูปด้านหน้าของบัตรประชาชนนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปด้านหลังนะครับ ด้านหลังของบัตรประชาชนด้วยนะครับ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ตามกรอบที่เขา ระบุมาให้นะครับ เราถ่ายปุ๊บเราก็ไปตัดให้มันได้แบบนี้นะครับ หรือเราไม่ตัดก็คือเราถ่ายใกล้ๆนะครับ ก็คือให้มันเป็นเต็มๆนะครับ เต็มๆจอ นะครับ เมื่อเราถ่ายเสร็จนะครับ ถ้าในมือถือมันจะง่ายนะครับ ก็คือถ่ายปุ๊บอัปโหลดได้เลย กดที่เลือกไฟล์ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นในคอมเนี่ยเราต้อง ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราต้อง Copy ไฟล์ลงไปในเครื่องก่อนนะครับ ถึงจะสามารถ มาเลือกไฟล์ในส่วนนี้ได้นะครับ จากนั้นเราก็กรอกเลขบัตรประชาชนของเราเข้าไปนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือด้านหลังนะครับ เหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันก็คือเราถ่ายรูปปุ๊บนะครับ จากนั้นก็กดที่คำว่าเลือกไฟล์ก็คือเราถ่ายรูปแล้วก็ ก๊อปลงคอมนะครับ แล้วก็เอามาแนบในตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกเลขข้างหลังเข้าไปนะครับ หลังเลขบัตรประชาชนนะครับ กรอกเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ในหน้านี้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างปุ๊บนะครับ เราจะเจอส่วนนี้ครับ ส่วนที่เป็นให้เราเซลฟี่กับบัตรประชาชนด้านหน้าของเราครับ ก็คือให้ถ่ายแบบนี้เลยครับ แบบนี้เลย นะครับ เขียนคำว่า bitkub.com ในกระดาษ A4 นะครับ จากนั้นก็เขียนวันที่เข้าไปนะครับ แล้วก็เซ็นลายเซ็นของเรานะครับ อีกมือนึงก็ถือบัตรประชาชนไว้ใกล้ๆหน้านะครับ แล้วก็ถ่ายนะครับให้ชัดเจนนะครับ เมื่อถ่ายเสร็จปุ๊บก็ Copy รูปลงคอมพิวเตอร์นะครับ ก็มาแนบไฟล์ตรงส่วนที่เป็นเลือกไฟล์ตรงนี้นะครับ ท่านก็แนบไฟล์เข้าไปนะครับ ซึ่งหน้านี้ก็จะอยู่ในหน้าเดียวกันกับหน้าที่ถ่ายรูปบัตรประชาชนนั่นแหละครับ ทางที่ดีก็คือให้ท่านถ่ายด้านหน้าบัตรด้านหลังบัตรแล้วก็ถ่ายเซลฟี่แบบนี้ให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ Copy รูปลงคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ค่อยมาทำการยืนยันตัวตนนะครับ เมื่อทำการเลือกไฟล์เสร็จนะครับ ก็กดที่ปุ่มถัดไปด้านล่างได้เลยนะครับ มาถึงอันนี้นะครับก็จะเป็นการทำแบบสอบถามนะครับ แบบสอบถามว่าเราเหมาะสมหรือไม่ที่จะทำการเทรดแบบนี้นะครับ เทรดเข้าไปเทรดนี่นะครับ ก็คือให้ท่านตอบตามจริงนะครับ ตามที่เขาถามนะครับ ตอบเสร็จปุ๊บก็กดที่ปุ่มถัดไปนะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ เป็นการยอมรับว่าเราข้อมูลที่เราให้ไปเมื่อกี้นะครับ เป็นจริงทุกประการนะครับ จากหน้านี้นะครับเราก็อ่านเงื่อนไขต่างๆนะครับ ที่เขามีขึ้นมาให้อ่านนะครับ เมื่อเราอ่านเงื่อนไขต่างๆเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดที่ข้าพเจ้ายอมรับข้อมูลเอกสารเหล่านี้นะครับ ถูกต้องนะครับ เมื่อเราติ๊กนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มสำเร็จนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กระบวนการยืนยันตัวตนนะครับ เมื่อเราทำตามขั้นตอนการยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับ สถานะก็จะยังเป็นว่ายืนยันตอนนี้อยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้ท่านรอจนกว่าเจ้าหน้าที่ของเขาจะทำการตรวจสอบข้อมูลของท่านนะครับ ว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ ข้อมูลตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่มสีเขียวนะครับ จะเป็นว่ายืนยันตัวตนแล้วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูในตัวที่มันยืนยันตัวตนผ่านแล้วนะครับ ตอนนี้ผมขออธิบายให้ฟังก่อนนะครับ ก็คือมันจะยังเป็นสถานะนี้อยู่จนกว่าเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มบัญชีธนาคารนะครับ เพิ่มทำไมนะครับ ก็คือเพิ่มเข้าไปเพื่อใช้ในการฝากเงินนะครับ หรือว่าถอนเงินเข้าบัญชีนะครับ เวลาเราเทรดปุ๊บเราได้กำไรปั๊บนี่ครับ เราก็ถอนเงินเข้าบัญชีของเราได้นะครับ หรือว่าเราต้องการฝากเงินเข้าไปเทรดนะครับ ก็คือเข้าไปซื้อขายเหรียญนั่นนะครับ เราก็ใช้บัญชีธนาคารนี้ในการฝากนะครับ เดี๋ยวกดที่คำว่าเพิ่มตอนนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เขาบอกว่ากรุณายืนยันระดับที่ 1 เพื่อใช้งานระบบนี้นะครับ แสดงว่าท่านต้องทำอันที่ 1 ให้เสร็จก่อนนะครับ ท่านถึงจะสามารถเพิ่มบัญชีธนาคารได้นะครับ วิธีการก็แค่ง่าย ๆนะครับ สมมติว่าเราจะยืนยันนะครับ ยืนเพิ่มบัญชีธนาคารเนาะ เราก็แค่เลือกธนาคารนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เขาขึ้นให้ดูคร่าวๆนะครับ เลือกธนาคารนะครับ ชื่อสาขาครับ ชื่อบัญชีครับของท่านนะครับ เลขบัญชีนะครับ ก็กด ปุ่มน่าจะเป็นปุ่มยืนยันนะข้างล่างนะครับ ตัวนี้ มันไม่ขึ้นให้นะครับ ก็คือถ้าผมไม่ยืนยันอันที่ 1 ก่อนเขาก็จะไม่ยอมให้ทำตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็กลับมาหน้านี้ให้เสร็จนะครับ ยืนยันตัวนี้ให้เสร็จ มันจะเด้งกลับมาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ สรุปง่ายๆก็คือตราบใดที่ท่านยังไม่ผ่านการยืนยันตัวตนตัวนี้นะครับ ท่านจะไม่สามารถเพิ่มบัญชีธนาคารได้นะครับ การเพิ่มบัญชีธนาคารก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมากก็เพิ่มเข้าไปนะครับ กดที่เพิ่มแล้วก็ เขาให้ทำการกรอกอะไรก็กรอกเข้าไปนะครับ ส่วนอันสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับ two factor นะครับ อันนี้นะครับ two factor authentication หมายความว่า ถ้าเราเปิดใช้งานนะครับ ก่อนที่จะล็อกอินนะครับ มันจะให้ใส่ รหัสนะครับ ซึ่ง two factor ตัวนี้ครับ เราต้องจำเป็นที่จะต้องไปโหลดโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรม Google Authenticator นะครับ เป็นแอปนะครับ ไม่ใช่โปรแกรม เป็นแอปที่อยู่ในมือถือนะครับ เราต้องไปโหลดแอปในมือถือของเรานะครับ เดี๋ยวผมลองคลิกปุ่มเปิดก่อนนะครับ มันจะถามอะไรหรือเปล่านะ ลองเปิดปั๊บนะครับ เมื่อผมกดเข้ามานะครับ มาดูนะครับ ความปลอดภัยตรงนี้นะครับ ก็อีเมลยืนยันไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ Two Factor นะครับ ตัวนี้จำเป็นนะครับ เมื่อท่านเปิดใช้งาน Authent ตัวนี้แล้วท่านถึงจะดำเนินการฝากเงินถอนเงินแล้วก็เทรดได้นะครับ แสดงว่า หากท่านไม่มีตัวนี้นะครับ ท่านก็จะทำอะไรไม่ได้เลยกับบัญชีของท่านนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก่อนที่จะเปิดนะครับ ให้ท่านไปโหลดแอปนะครับ Google Authenticator นะครับ มาไว้ในมือถือของท่านก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ท่านก็ลองคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะตรงแก้ไขนี่ครับ edit นี่ครับปึ๊กเข้าไปนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับ เปิดหน้านี้ค้างไว้นะครับ เปิดค้างไว้นะ เปิดไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสลับไปมือถือทีนี้ ว่าจะทำยังไงนะครับ มันถึงจะนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับแอปนะครับ ว่าผมจะทำยังไงกับแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปโหลดแอปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสลับไปมือถือให้ดูนะครับ ว่ามันทำยังไงนะครับ
เมื่อผมโหลดแอปเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาของแอปนี่ครับเห็นไหมครับ Authenticator นะครับ จะเป็นรูปสีดำๆเป็นวงกลมนี่นะครับ เราก็จิ้มเข้าไปนะครับ จิ้มปุ๊บเข้าไปนี่เห็นไหมครับ ผมใช้งานเยอะมากนะครับ Bitkub ผมก็มีแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเป็นแอปที่ผม ใช้บัญชี Bitkub ส่วนตัวของผมนะครับ ตัวนี้นี่เดี๋ยวผมจะสอนว่าผมจะเพิ่ม Google Authent ตัวนี้เข้าไปในมือถืออีกได้ยังไงนะครับ ยังจำได้ไหมครับในหน้าที่เป็น QR code นะครับ ที่ผมให้เปิดค้างไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ สแกนให้ดูนะครับ มันจะเป็น QR code เนาะกดที่ปุ่มบวกนะครับ กดปุ่มบวกปั๊บนะครับ มันจะมีให้เลือกครับป้อนคีย์นะครับ ป้อนคีย์ แล้วก็สแกน QR code ผมว่าสแกน QR code จะง่ายกว่านะครับ กดที่คำว่าสแกน QR code นะครับ จากนั้นแล้วก็ยิงไปยัง QR code ที่มันขึ้นที่หน้าจอในหน้า Authenticator ของ Bitkub นะครับ ในหน้านั้นนะ แต่ผมจะไม่สแกนนะ เพราะว่าผมไม่อยากให้มันเข้ามารกเครื่องนี้นะครับ ท่านสแกนเสร็จนะครับ มันก็จะให้ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อว่าเป็นของอะไรนะครับ ก็คือสแกนเสร็จปุ๊บนี่มันจะมาฝังไว้ในเครื่องนี้นะครับ
จากส่วนที่แล้วที่ผมสอนในการเพิ่ม Google Authenticator เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะลองเข้าสู่ระบบให้ดูนะครับว่า มันจะต้องใช้ยังไงนะครับ ผมกดที่นะครับหน้า Bitkub นะครับ ผมเข้าสู่ระบบนะครับปึ๊บเข้าไปนะครับกรอกอีเมลเข้าไป อีเมลนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ โปรดระบุ นี่ครับ 2FA ตัวเลข 6 หลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่สามารถล็อกอินได้เลยถ้าหากผมไม่มีแอปเมื่อกี้นะครับ ก็คือผมไม่ยืนยันตัวตนนะครับใน Google Authenticator ไม่สแกน QR Code นั่นแหละมันจะไม่สามารถล็อกอินได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมต้องกดเข้าในแอปนะครับในมือถือนะครับ แล้วก็กรอกตัวเลขเข้าไปนะครับ ซึ่งตัวเลขก็เปลี่ยนไปทุก 10 นาทีทุกวิ10 วิหรือเปล่านะผมจำไม่ได้นะครับ มันเปลี่ยนแวบแป๊บแป๊บเดียว เดี๋ยวผมกรอกเข้าไปนะครับ นี่นะครับ จากนั้นอุ้ยไปเองเลยนะครับ ไปเองเลยนะครับ มันก็จะมาแบบนี้นะครับ ข้อตกลงนะครับ แสดงว่าเขาเปลี่ยนข้อตกลงใหม่นะครับ ฉันยอมรับมายืนยันนะครับ นี่คือหน้าเว็บที่ผมทำการยืนยันผ่านแล้วเห็นไหมครับ ตัวนี้คือบัญชีส่วนตัวของผมที่ผมใช้เทรดอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ผ่านแล้วนะครับ บัญชีธนาคารผมก็เพิ่มแล้วนะครับ แล้วก็เปิด Two Factor นะครับ ผมเปิดแล้วนะครับ ก็คือถ้าผมไม่เปิด Two Factor อันสุดท้ายเนี่ยผมจะไม่สามารถล็อกอินได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถซื้อไม่สามารถขายไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น 3 อันนี้นะครับ 3 อันนี้ต้องทำให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ ท่านถึงจะสามารถทำอะไรได้กับเว็บนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการสมัครนะครับเว็บ Bitkub แล้วก็การยืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็เพิ่มบัญชีธนาคารนะครับ Two Factor นะครับสำคัญที่สุดก็คือท่านต้องยืนยันอันที่ 1 ให้เสร็จก่อนนะครับ ท่านถึงจะสามารถยืนยันตัวนี้ได้นะครับ เป็นเพิ่มบัญชีได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการซื้อการขายการฝากเงินนะครับ ท่านก็สามารถดำเนินการธุรกรรมได้นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้เอาจบเป็นเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ สวัสดีครับ